รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับผม EP สอง มาแล้วครับ ก็ภาพที่เห็นนี้ เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะไปเปลี่ยนโซ่นะครับ นี่ครับ ก็ควานเก่าคือควานเพื้อนะครับ เสื้อสีน้ำเงิน จะเป็นคนเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ส่วนผมกับควานขัน เฝ้าระวังข้างนอกนะครับ คือถือไม้สอยมดแดงไว้นะครับ เอฟ ซี ก็ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ ควานขันก็ล่อให้กินต้นสับปะรดนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ควานเพื้อกำลังเช็ค ตัวยู ว่ามีกี่ตัวนะครับ นี่เราจะใส่ ประมาณสองตัวนะครับ ก็เพื่อเพื่อเขาตกมันนานครับ เพราะว่าถ้า เราใส่แค่ตัวเดียวนี้เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับ เดี๋ยวจะหลุดได้ เพราะว่าเขตบริเวณนี้มีแต่ ช้างเลยนะครับ มีอยู่ ทั่วเลยนะครับนี่ ที่ที่พลายเงินอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ควานเพื้อกำลังเข้าไปนะครับ ก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับนี่ ก่อนจะเข้านะครับ เช็คดูก่อนนะครับนี่ เช็คดูก่อนนะครับ ดูสายตา ส่วนผมกับควานขันก็เฝ้าระวังนะครับ ก็ยังลังเลอยู่ ควานเก่านะครับ ประสบการณ์เยอะนะครับ ก็เลี้ยงพลายเงินมาตั้งแต่ สิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ต้องมีประสบการณ์ ที่เห็นเราถือไม้สอยมดแดงนี่เราเฝ้าระวังให้ นี่ครับ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมตลอดนะครับ เพื่อมีเหตุฉุกเฉิน นี่ครับ เราก็ต้อง ตาดูหูฟังครับ ควานเก่านี่ก็ประสบการณ์เยอะเหมือนกันครับ ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ ก็งานแบบนี้นะครับ เราต้องเร่งกับเวลานะครับ เราช้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุ ไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับ เห็นเราถือไม้สอยมดแดงสองอันนี้เพื่อเฝ้าระวังคนข้างล่างนะครับ คนที่จะเข้าไปเปลี่ยนโซ่นะครับนี่ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนใส่ขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเหลือที่หลักอีกนะครับนี่ ยังเหลือที่หลักอีกนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนโซ่นะครับ เพราะว่าโซ่เก่านี้เล็กมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังปรึกษาหารือกันอยู่ ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ควานแก๊สก็บอก ปรึกษากันอยู่นะครับ ตอนนี้ เราก็สั่งให้นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลานอนนี่เซฟเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเขาจะกระโจนมาหาเรานี่จะมาช้านะครับ อันนี้คือเราจะใส่ลูกบิดนะครับนี่ เราคล้องเสร็จแล้วนะครับ เราใส่โซ่ใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ใส่ลูกบิดนะครับ แล้วก็ถอดอันเก่าออกนะครับ ถอดอันเล็กออกนะครับ ก็ตอนนี้ ก็เราสองคนกับควานขันนี่ก็เฝ้าระวังให้ควานเพื้อเป็นคนใส่นะครับ ควานเพื้อนี่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ก้มหน้าก้มตาใส่แต่ลูกบิดนะครับ สายตานี่ชำเลืองเหมือนกันนะครับ ก็ชำเลืองพลายเงินเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ บางครั้งก็มีชำเลืองนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เหลือถอดออกนะครับ เหลือถอดอันเก่าออกนะครับ อันใหม่ใส่ไปแล้วนะครับ เหลือ เหลือ เหลือเอาอันเก่าออกนะครับ ก็บางครั้งเราอาจจะใช้เสียงขู่บ้างนะครับ ขู่ให้เขาเชื่อเรานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ขู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงจะตกมันนะครับ ก็ช่วง สองสาม วันก่อนนั้นนี่ไหลอาบแก้มเลยนะครับ พลายเงินนะครับ ก็ยังคิดกังวลอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนกันตอนไหนนะครับ นี่ครับ เราก็พยายามให้เขาอยู่นิ่งที่สุดนะครับ นี่ครับ เราก็เฝ้าระวังนะครับ สองคนกับควานขันนะครับ ส่วนสายตาของควานเพื้อนี่จ้องพลายเงินไม่กระพริบเลยนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นวิทยาทานดีกว่านะครับ อย่ามองเราในการทารุณกรรมสัตว์เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราจะเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ ก็เฝ้าระวังสองคนสามคนนะครับ ก็งานแบบนี้เป็นธรรมดาแหละครับของชาวช้างนะครับ พลายเงินนี่ไอไม่ชอบคนเยอะๆนะครับ ถ้าถ้ามีคนมาเยอะๆแล้วนี่ แกจะหงุดหงิดมากกว่านี้นะครับ ดูครับ เราก็พยายามเบาที่สุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างอยู่แล้วนะครับ ภารกิจเปลี่ยนโซ่ให้พลายเงินนะครับ เพราะว่าพลายเงินเหมือนมีอาการจะตกมันนะครับ นี่ครับเราก็ใส่เสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ถอดออกนะครับ ถอดอันเก่าออกนะครับ อันใหม่นี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็เราเฝ้าระวังกับควานขันสองคนนะครับ ควานเพื้อจะเป็นคนเข้าไปถอดนะครับ ควานเพื้อนี่ประสบการณ์กับพลายเงินนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เป็นควานเก่านะครับ รู้ดีนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปถอดออก นี่นี่แหละครับ เส้นเล็กครับ จะเอาออกนะครับ เพราะว่าเราใส่เส้นใหญ่เข้าไปแล้วนะครับ นะครับ ตาก็ต้องดู เราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับ เราก็จ้องสองคนกับควานขันนะครับ จ้องไม่กระพริบเลยนะครับ ก็ถ้าเราไม่ไม่ไม่ตั้งไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเขามานี่แป๊บเดียวนะครับ ถึงเราแล้วนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราจะพยายามถอดออกนะครับ ควานเผือกกำลังถอดออก ควานแค่ตบหัวให้นิ่งๆนะครับ ให้รับรู้ว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายอยู่แล้วนะครับ ให้เขานิ่งๆนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็มี ชะงัก กระตุกเหมือนกันนะครับ นี่คือเส้นที่เราจะเอาออกนะครับ นี่เส้นเล็กนะครับ ก็ดูสายตาของแกก็ ยังดูนิ่งอยู่นะครับ สายตาของพลายเงินนะครับ แต่สองสามวันก่อนนี่โอ้ เห็นใครมาไม่ได้เลยนะครับ จ้องจ้องจะกระโดดใส่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องให้ลุกก่อนนะครับ ถึงเราจะเอาออกได้นะครับ นี่ครับ ออกแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เรา จะแก้ ขาหลังออกนะครับ นี่คือเสร็จ เสร็จแล้วนะครับนี่ แต่ยังเหลือขาหลังนะครับ เราจะ แก้ออกแล้วก็ให้ควานแก๊สลงนะครับ ก็ยัง ปรึกษากันอยู่ว่าเสร็จหรือยังครับ ยังคุยกันอยู่นะครับว่าใส่เสร็จหรือยังครับ ตึงไหม หรือ ไอ ใส่แน่นไปหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ถามกันนะครับ ก็คุยกัน เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราจะเอา โซ่ขาหลังออกนะครับ ก็ตอนนี้ ควานเผือกกำลังจะแก้นะครับ อ๋อ ยกขา เหมือนมันจะเตะนะครับ อ๋อ โอเคครับ เราไม่มีเจตนาใดๆนะ ว่าพลายเอ้ย ใจเย็นใจเย็นจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ก็ขอบคุณไปทางควานเบนซ์ด้วยนะครับ ที่ถ่าย คลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลุกขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าโซ่ตึงครับ ครับ ไปแล้ว ก็ปฏิบัติการ เปลี่ยนโซ่ ใหม่ให้พลายเงินนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เราคุยกัน ว่า จะเอายังไงดี ปรึกษากัน ก็เสร็จแล้ว ครับนอนต่อ ตอนนี้ควานแคทก็จะลงแล้วนะครับ เราสองคนกับควานขันก็ปกป้องกันให้ควานแคท ครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับก็มี คำเลืองนิดหน่อย แต่ก็ถือว่า ไม่มี ปะทะกันนะครับก็เราหลีกเลี่ยงปะทะอยู่แล้วนะครับ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปฏิบัติการเปลี่ยนโซ่ พลายเงินนะครับ
โอ้ยมาเขาไปเอาอะ
โอเคครับผม ก็ภารกิจ ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ลุ้นระทึกเปลี่ยนโซ่พลายเงินนะครับเพราะว่าโซ่ โซ่อันเดิมเล็กนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบแล้วก็ช่อง
สายเป๊ปซี่แฟมิลี่ครับผม
ครับผมพลายเป๊ปซี่แฟมิลี่วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ